ก็เป็นอัปเดตสำหรับ COM7 นะครับก็เมื่อเร็วๆนี้เราได้มีโอกาสพูดคุยกับทางผู้บริหารนะครับคือจริงๆถ้าเกริ่นก่อนเนี่ยเรื่องดีคือโมเมนตัมไตรมาส2เนี่ยยังไปต่อนะครับจริงๆแล้วภาพดังกล่าวก็เหมือนจะล้อกันไปตามอุตสาหกรรมเช่นเดียวกันนะครับก็จริงๆเราคุย Synnex ไปเมื่อวันจันทร์แล้วแล้วจริงๆเมื่อวานเราได้มีโอกาสคุยกับทาง Advice ด้วยนะครับ Advice เขาก็บอกว่าไตรมาส2เนี่ยรายได้ยังค่อนข้างจะดีแล้วก็กำไรสุทธิเนี่ยยังขยายตัวได้ต่อทั้ง Year on Year แล้วก็ Q on Q นะครับซึ่งตรงนี้มันก็เหมือน confirm ว่าภาพตัว replacement cycle ปัจจุบันของกลุ่มสินค้า IT เนี่ยมันยังดีต่อเนื่องนะครับแต่ในมุมที่ไม่ดีบ้างเนี่ยจริงๆแล้วถ้าอิงตาม guidance ของ COM7 เนี่ยมันก็ดูเหมือนว่าช่วง second half เนี่ยมีโอกาสที่กำไรสุทธิมันจะ drop ลง year on year นะครับ โดยรวมเนี่ยเรายังแนะนำซื้อสำหรับ COM7 นะครับแต่เรามีการปรับราคาเป้าหมายกลางปี26ลงเล็กน้อยนะครับจาก 24.5 บาทเนี่ยเราปรับลงมาเป็น 22.29 บาทนะครับจากการที่เรามีการปรับตัว PE multiple นะครับที่มันสอดคล้องกับ growth cycle ปัจจุบันของตัว COM7 นะครับ จริงสรุปสาระสำคัญที่ได้พูดคุยกับทางผู้บริหารเนี่ยผมสรุปมาสัก 3-4 เรื่องด้วยกันนะครับคือเรื่องแรกเองเนี่ยผู้บริหารยังคงเป้า guidance ทั้งปีนะครับที่ตั้งรายได้แล้วก็กำไรสุทธิเนี่ยโต 10% year on year นะครับแล้วก็บอกนะครับว่าโมเมนตัมไตรมาส2เนี่ยรายได้คาดว่าจะโตได้มากกว่า 10% year on year นะครับที่โตได้เนี่ย key segment หลักจะมาในกลุ่มของสินค้าสมาร์ทโฟนนะครับไม่ว่าจะเป็น Samsung Oppo หรือว่า Vivo เนี่ยรวมไปถึงในไตรมาส2ที่สินค้าแท็บเล็ตอย่างพวก iPad เนี่ยยังขายได้ค่อนข้างจะดีนะครับแล้วก็ด้วยความที่ Product Mix ในไตรมาส2เนี่ยมันเหมือนกับไตรมาส1เนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วพวก Gross Profit Margin หรือว่า Net Profit Margin เนี่ยมันควรที่จะใกล้เคียงกับไตรมาส1เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็แผนอื่นๆเนี่ยคือผู้บริหารก็บอกว่าจริงๆแล้วเขาตั้งเป้าต้นปีที่จะเปิดสาขาสุทธิเนี่ยที่ประมาณสัก 1,400 สาขาสิ้นปี25แต่ถ้าเทียบปัจจุบัน Quarter to date เนี่ย COM7 มีสาขาอยู่แล้วประมาณสัก 1,311 สาขานะครับจริงตรงนี้มันก็ imply ว่าบริษัทเนี่ยควรที่จะเร่งเปิดสาขาในช่วง
ครับ
second half อย่างน้อย 70-80 สาขานะครับ แล้วก็เสริมเป็น color อีกนิดนะครับคือเราก็ถามว่าตัว U-Fund ที่บริษัททำเนี่ยมันมีผลตอบรับยังไงนะครับคือผู้บริหารเนี่ยเขาก็ยืนยันนะครับว่า U-Fund เนี่ยที่ปล่อยให้กับทางไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนักศึกษา ในการเช่าซื้อตัวอุปกรณ์อย่างพวก Apple หรือว่า Samsung เนี่ยโมเมนตัมมันยังดีต่อเนื่องในไตรมาส2นะครับซึ่งถ้าเทียบให้เห็นภาพเนี่ยพอร์ต U-Fund นับสิ้นไตรมาส1เนี่ยมันมีมูลค่าประมาณสัก 1,600 ล้านนะครับจริงๆเราก็ไปดูในหมายเหตุประกอบงบนี่แหละแต่ถ้าเทียบกับ NPL ปัจจุบันของ U-Fund เนี่ยมันอยู่แค่ประมาณสัก23ล้านนะครับตรงนี้มันก็คิดแค่เป็นประมาณสัก 1.4% ของ total port นะครับ ส่วนถ้าไปดูในตัวเลขเชิง guidance เนี่ยผมก็ลองทำตัวเลขออกมานะครับว่าถ้าไตรมาส 2 เนี่ยรายได้โตมากกว่า 10% year on year ณระดับ gross profit margin สัก 14% แล้วก็ net profit margin เนี่ยที่ประมาณสัก 4.7% เนี่ยคือเบื้องต้นเรากำลังคาดหวังว่ากำไรไตรมาส 2 เนี่ยของ COM7 จะอยู่ประมาณสัก 968 ล้านนะครับ ตรงนี้มันก็คิดเป็น growth 29% year on year แต่ว่า growth ตรงนี้มันจะ flat Q on Q นะครับ ส่วนถ้าไปพิจารณา guidance ทั้งปีนะครับ ถ้า let's say ไตร ลองหักลบตัวเลขกันเนี่ยจากไตรมาส 1 ไตรมาส 2 เองเนี่ยมันกำลัง imply ว่าโมเมนตัมรายได้ในช่วง second half เนี่ยจะโตได้ประมาณสัก 10% year on year แต่ถ้ากำไรสุทธิเนี่ยมีโอกาสที่กำไรมันจะ drop สักประมาณ 3% year on year นะครับ ส่วนถ้าไปเทียบกับมุมมองของเราเองเนี่ยปัจจุบันเนี่ยรายได้ของผู้บริหารเนี่ยมันก็ดูจะ in line กับที่เราทำนะครับ แต่อย่างไรก็ดีถ้าในแง่ของกำไรสุทธิเองเนี่ยมันมี upside risk ต่อประมาณการเราที่ประมาณสัก 5%ครับ ส่วนในมุมมองของเราเนี่ยก็อย่างที่ผมเรียนนะครับ คือในด้านดีเนี่ยมันก็คือเหมือนเสมือนว่าโมเมนตัม Q2 เนี่ยมันยังดีต่อเนื่อง ก็คือรายได้ก็กำไรยังโตต่อ ตรงนี้มันก็เหมือนเป็นการยืนยันว่าเอ้ยจริง ๆ แล้วที่คนกังวลกันว่าเศรษฐกิจมันจะชะลอเนี่ยแต่กลับกันเนี่ยกลายเป็นว่ากลุ่มสินค้า IT replacement cycle เนี่ยมันยังดีต่อเนื่องนะครับ แต่ก็ดีเนี่ยถ้ามองในมุมกลับกันเนี่ยคืออย่างที่ผมเรียนว่ามีโอกาสที่กำไรในช่วง second half เนี่ยมันจะ drop ลงประมาณสัก 3% year on year ก็ถ้าดูตามตารางเนี่ยจะเรียกได้ว่ากำไรในไตรมาส 4 ของ COM7 เนี่ยมันเป็นฐานที่ค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าผู้บริหารอาจจะมีการ price in ว่าในช่วง second half เนี่ยเศรษฐกิจมันมีโอกาสที่จะชะลอตัวลงได้นะครับ ส่วนในแง่สุดท้ายในแง่ของ valuation นะครับเรายังแนะนำซื้อ COM7 นะครับที่ราคาเป้าหมายใหม่ที่ 22.29 บาทนะครับราคาหุ้นปัจจุบันเนี่ยปรับตัวลงมาแล้ว 30% year to date นะครับปัจจุบันหุ้นเทรดบน forward PE 2526 ในที่ประมาณสัก 12 เท่า แล้วก็ 11 เท่า ตรงนี้เนี่ยมันก็อยู่ระดับประมาณสักลบ 1.5 SD ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนะครับ แต่สาเหตุที่เรายังแนะนำซื้อนะครับ ซึ่งเนื่องจากว่าปัจจุบันราคาหุ้นรวมกับพวก dividend yield เนี่ยมันให้ total shareholder return ที่สูงถึง 29%นะครับ แล้วเราคิดว่าถ้าจะเล่นบน COM7 เนี่ยโมเมนตัมไตรมาส 2 ของบริษัทยังดีอยู่ แล้วก็มีโอกาสที่จะมีการเก็งกำไรเกิดขึ้นในช่วง second half นะครับ ที่ปกติแล้วมันเป็น seasonality ของกลุ่มสินค้า Apple ออกใหม่เนี่ย ตรงนี้มันก็น่าจะสร้างโมเมนตัมเชิงบวกให้กับราคาหุ้นได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ก็อยากโน้ตไว้นิดนึงว่าปัจจุบันเนี่ย COM7 CAGR เรามองว่า 3 ปีมันจะโตเฉลี่ยแค่ประมาณสัก 8%นะครับ เราก็เลยมีการปรับ
อืม
PE multiple เนี่ยจากเดิมเราให้ไว้ที่ประมาณ 16 เท่าเนี่ยเราก็ปรับมาอยู่ในกรอบระหว่าง 14.6 เท่าครับพี่ปอ
ครับก็ถ้าดูทรงก็คือ ดูเหมือนในระยะสั้นๆนะครับ Synnex ก็อาจจะดูมีโมเมนตัมที่ค่อนข้างใช้ได้ นะครับอย่างที่จำอธิบายไปวันก่อนเนาะก็คืออย่างน้อยมี cycle ของการเปลี่ยนถ่ายแท็บเล็ต มี non Apple มี Nintendo มี Windows เข้ามานะแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับก็ต้องดูสภาวะของเศรษฐกิจด้วย นะครับซึ่งของ COM7 ส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นรายบุคคลเป็นส่วนใหญ่ นะครับของ Synnex เนี่ยมันก็จะมีการกระจายตัวเข้ามาอยู่ในภาครัฐของแล้วก็ภาคเอกชน แล้วก็ภาคประชาชนด้วย เพราะฉะนั้นก็ดูกันนะฮะว่ามันจะส่งผลยังไง แต่ผมว่าไตรมาส2เนี่ยเราน่าจะเห็น leading indicator ที่ดีแล้วว่าตัว store growth นะครับแล้วก็ตัว margin รวมถึงตัว profit เนี่ยเป็นยังไง นะครับอ่ะวันนี้ก็ฝากไว้แต่ว่าในระยะสั้นๆ ตอนนี้เราอาจจะเลือก quarterly stock pick ของเราเป็นตัว Synnex ไปก่อนนะครับวันนี้ขอบคุณทางจัมครับ